ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายหลายคน วันนี้ก็มาตรวจ มาตรวจ ที่ทาง ห้องให้ห้องนา ว่ามีคนขี้โกงไปหรือเปล่า ดักดงดักเดนอะไรนั่นน่ะ อืม ไม่ได้นะคือมือนี่มันโกงกันได้ มันอยากได้หลาย ไว้ใจบ่ค่อยได้เด้อเฮาก็ต้องมาตรวจสอบ ที่ให้ที่นาเฮาเนาะ โอ้ อืม ทางรถมันต้องถูกขี้ดินลงมา กอบเอ้ยหลานเอ้ย ไป ปลูกมันใช่แล้วบ่ ปลูกมันใช่แล้วเนาะ เห็นอยู่บ่ข้องนะเบิ่งดู มันหลานค่อยก็ยังบ่ทันได้ อันนั้นเนาะ ยังบ่ทันได้กู้บ่แพ้ มันกู้ยังบ่เบิดซ้ำ มอง คืนมาไว้ดังไฟ มันเอามันออกแล้วครึ่งหนึ่ง ยังไม่ออกครึ่งหนึ่ง เดี๋ยวลงไปซูมตรงนี้ก่อน โอ้ หาคอมมิวนิสต์นะ มันแห้งมันแตก โอ้น้ำแห้งหมดแล้ว ปลูกมันมาแล้วมัน มันป่งเลย งามแล้วมันมัน มันขยันเด้ หลานค่อย ขยันกว่าลูกชายอีก ก็อาศัยมันนี่แหละ ไม่ได้อาศัยใครดอก เวลาเกี่ยวข้าวมันก็มาช่วย อืม พูดถึงลูก โอ้ย อย่าไปพูดถึงมันเลยค่ะ นะมะละกอเนี่ยก็มันเป็นคนสักลักให้ ลูกนะมันไม่เท่าไหร่เลย หลานเลยนะ มันขยันแท้ๆอืม เอาข้าวออกยังปลูกมันขยันไหมคะเออ นั่นมันปลูกหรือบ่ข้างบนนะ ไปเบิ่งก่อนเลย ปลูกหรือยัง โอ้ยอันนี้รกจังเลย ปลาเหลาก็ลกหญ้าคอมมิวนิสต์ เดี๋ยวจะให้มันตัดหญ้านะ บ่เห็นหุ่งเด้ มันมันงามเนาะ มันถ่ายแล้วเนี่ย โอ้ มันมันลกแท้วะ จะอยู่หรือเปล่าเนาะกอบเอ้ย ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้คุณยายด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ ป้ หาปลาวันนี้